เกิดผมจะแดนไปเอาลักนะ เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ เอาให้มันแดนพลาดโอ้โหเท่จัดได้ทั้งมังกรได้ทั้งคนลมโดนอีกเล็งเป้าไว้ก่อนเลยปับปึ๊บวินวอล วินเรียบร้อยตะคุบหัว จิ้ม เอาลักก่อนเลย เป้านิ่งต้องโดน เจอตะคุบหัวแฟดผมจะได้สอง แล้วผมสวนหมดผมบอกเลยผมเก็บหมด แปะ สักทีเถอะวะ ให้ผมโชว์สักที
เรือมาหารัก สักคน รวยหรือจนให้ใจรักแน่
เอวาสวัสดีครับ วันนี้กลับมาอีกแล้วกับ skin ใหม่ของ Yasuo ก็คือ Soul Fighter Yasuo นะครับ เป็น skin ที่เรียกว่า คุ้มค่าคุ้มเงินคุ้มบาททุกราคา เอ๊ะ อะไรของกู เป็น skin ที่ดูเห็นไหม พูดไม่จบเลยมันเท่ชิบหายแบบเป็น skin ที่คุ้มมาก เล่นแล้วรู้สึกว่าเป็น main ผมจะบอกว่าผมเคยคลั่ง Yasuo แบบหนักๆมากนะ ตอนที่ดู โรโนเคนชินอะ แบบ ซามูไรพเนจรไง เอาจังหวะนี้เหมือนเขาจะเอา เรียบร้อย first blood หลักการที่จะสู้ง่ายๆครับ กดโชว์มาร์ทไป แค่นี้ก็ชนะเลนแล้ว จะบอกว่าผมเนี่ย ไปอดีต main Yasuo นะครับ ไม่ได้พูดเล่น ไม่ได้พูดเล่นนะ ไม่กลัวอยู่แล้ว คือว่า ผมไม่ได้เล่นบ่อยเนี่ย เพราะว่า มาดิ คือไม่ได้เล่นบ่อยเนี่ย เพราะว่า มันมีคนเล่นยาโอะเยอะ ผมก็เลยไม่อยากจะเล่นซ้ำกับคนอื่นอ่ะ แค่นั้นเอง ผมไม่ชอบเล่นตัวที่แบบว่าคนอื่นเล่นเยอะแค่นั้นนะครับ ก็เลยไม่ค่อยเล่น นี่คือการจับในรอบ6เดือนเลยนะ เพราะ skin นี้โดยเฉพาะเลยแบบมันเท่มาก คือ skin อื่นเนี่ยมันไม่ขนาดนี้นะ skin นี้คือแบบสุดจัด ขออนุญาตเร่งเสียงนะครับ เอฟเฟกต์จะได้ดุๆหน่อย ผมรู้สึกว่าเล่น skin นี้แล้วพลิ้วมากๆ ทั้งการ skill หนึ่งแล้วก็ ulti คือสวยมาก เดี๋ยวรอ ulti คือแบบ ผมชอบตอนที่มันมีมือขึ้นมาแล้วก็ตวัดลงอะ รอเลเวล5ก่อน เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดู คือการชนกับเซตเนี่ย เราค่อนข้างจะได้เปรียบถ้าเรามี Wind Wall นะครับ เพราะว่า Wind Wall เราสามารถกัน skill เซตได้เกือบทุก skill ใช่ป่าวะ มันกันหนึ่งแน่ๆอะ
สวัสดีครับ
อุ้ยวูคองมาแฟด เอาไหมอะจังหวะนี้ผมจะสวน เอ้าไม่ได้เป็นตามที่ผมคิดไว้ ไอ้เวเนย
ท่านสมาชิก
อุ้ยมันมาอีกแล้ว ขอโทษขอโทษขอโทษ แตก กูแตก เฮ้ย กูรอด กูไม่รอด อะไรของกูวะ แล้วจังหวะนี้ผมจะเกิด ผมจะแดนไปเอาลักนะ เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ ไอ้มันแดนพลาด โอ้โห เท่จัด ได้ทั้งมังกรได้ทั้งคน ลมโดนอีก กูได้แม่นเหมือนกันนะเนี่ย ยังไง หมายถึงว่ากูยังไง กูแตก รออยู่แล้วไง คนมันรออยู่แล้วอะ ถ้าคีปมานะทิสนาไม่รอดพูดแค่นี้ จะตาขาดพูดปั๊บมาปุ๊บโดนแดดไปทีปุ๊บปุ๊บปุ๊บ สวยจัดเพื่อน เรานี่ก็ลมแม่นเหมือนกันนะเนี่ย นี่ไงโชว์ลมไปที โดนลมให้จะเป็นลม คือค่อนข้างจะแบบว่า skill แม่นนะครับก็คือ main เก่านะ6 เดือนไม่ทำให้เราอ่อนลงเลยวะ แล้วก็ได้เปิดป้อม คุ้มๆรวยๆยาโอที่ดีคือยาโอที่รวยนะครับ รวยก็เก่งทุกตัว
สวัสดีครับ
ว่าไงมังกี้เอ้ยอะไรของกูเนี่ย เดี๋ยวใจเย็นมีอีกรอบมีอีกรอบ อะไรวะเนี่ย ขออีกรอบได้ไหมเพื่อนจังหวะนี้ผมจะสวนขอสวนสักที ปับเอากูแตกอีกแล้วกูนี่มันโง่จริงๆเลยว่ะอะไรของกูวะ มาแล้วชุบทีมีใบ let's go ไส้อ่อนจะไปไหน เสร็จเอาไหมอะ กู ตาย คลิปนี้กูตัดทุกจุดแน่นอนเลยโคตรเยอะ ยกทีมีใบเพื่อน พร้อมเสมอ เอาละก่อนเลย เป้านิ่งต้องโดน เจอตะคุบหัวแฟดผมจะได้2แล้วผมสวนหมดผมบอกเลยผมเก็บหมด แปะ สักทีเถอะวะ ให้ผมโชว์สักที นี่ไงได้มังกรด้วย ให้พี่ได้ลองเถอะน้องขอร้องพี่แจกไป6แล้ว ไส้อ่อนจะไปไหน มานี่เลย ได้คีบนะครับปับ แทง อุ้ยผมว่าผมกลางวินวอลช้าไปแต่น่าจะได้อยู่มั้ง มั้งกันนะกลางวินวอลช้าไปจริงๆจะน่าอยู่ล่างทำไรอะ ทำไรไปรุ่น เอ้ามีเวฟอีกอะ รอดปะเนี่ย อันติไปแล้วด้วย ปล่อยก่อนแล้วกันให้เด็กมันเดิน อันติไม่ติดอีก กดไม่โดนสักที ทิศหน้าเล็งเป้าไว้ก่อนเลยปับปึ๊บวินวอล วินเรียบร้อยตะคุบหัว จิ้มโอ้โหที่มันหล่อจริงเลยวะ มาอีก2พี่ไหวอยู่แล้วน้อง เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ มาเดี๋ยวบอกว่าเพื่อนไหวบอกว่าเพื่อนไหวไม่ได้เราไหว แล้วนี่ไงโชว์ไปทีเอสเดียว บอกแล้วว่าเพื่อนไหว เห็นไหม ยิงยันศพอะ เราโฟกัสมังกรก่อนเราไม่สนใจคนตอนนี้ เอ้าไอลิง เอาลมไปกินก่อนแล้วกัน หาทำเลหาทำเลเก็บคิวก่อนเก็บคิวก่อนเอาชัวร์ชัวร์ จิ้ม โอ้ยมันจะหมุนไปไหนฮะ monkey spin you right round จังหวะนี้ลมสองสยองขวัญปับปับ ไส้อ่อนกูตีทั้งวันอะกลัวจนตายพูดแค่นี้แหละมาดิชอบจริงๆเลยตัวอื่นเนี่ยเดี๋ยวกูตีศพด้วยมากูย้ำศพด้วยมึงเข้ามา มึงเปรี้ยวนะเหรอฮะ ตีจนคนตายเลยมาดิ แล้วจบเลยปะเนี่ย น่าจะจบเลยผมว่าช็อตนี้ เรียกว่ายกสองสยองขวัญของจริงเอาเท่เลยอะ ผมบอกเลยว่าคลิปนี้น่าจะมีอีกคลิปหนึ่งนะยาสุรู้สึกว่า skin นี้มันแบบ <laughs> มันทำให้ผมอยากกลับมาเล่นยาโอะเลย มันดีมากมันดีทุกตรง ใครที่ยังไม่ซื้อนะครับใครที่ยังลังเลอยู่เนี่ยแนะนำให้ไปซื้อเลยนะครับ ไปสุ่มก็ได้คุ้มกว่าเยอะ 1,200อาจจะได้กรอบ skin ด้วยนะใช่ไหม1,200ได้กรอบ skin ด้วย รีบไปตำเลย skin เนี้ยคือดีจัด สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากไปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
As long as it looks good on the Jumbotron, right? Come on!